ก็มาถึงข่าวข้นไอทีคุณต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมวันนี้จะพาท่านไปดูเรื่องของกราฟิก 3D นะครับตอนนี้เรื่องภาพ 3 มิติเนี่ยนะฮะค่ายที่มีความเชี่ยวชาญทำมากที่สุดก็คือค่าย Apple นะฮะวันนี้คุณวุฒินันท์จะพาไปดูว่าเทคโนโลยีการทำงานของ 3D เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเชิญครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมได้เวลาของข่าวข้นไอทีกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ วันนี้นะครับหลายคนอาจจะเคยดูหนังแบบไซไฟที่เขาใช้เทคโนโลยีการควบคุมภาพแบบ 3 มิติเข้ามาใช้ แต่ว่าตอนนี้ครับอนาคตเราอาจจะเห็นได้จริงแล้ว ไม่ใช่แค่ในเรื่องของไอรอนแมนนะครับ การใช้เทคโนโลยี 3 มิติจัดการสิ่งประดิษฐ์ซึ่งจะเปลี่ยนรูปร่างไปตามการเคลื่อนไหวของร่างกาย แม้จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในหนัง แต่อนาคตข้างหน้าเราอาจได้ใช้จริงจากการวิจัยและพัฒนาขึ้นโดย Apple ก็เป็นได้ครับ ซึ่งสิทธิบัตรของ Apple ในชื่อ Working with 3D Objects ได้ผ่านมาอนุมัติจากสำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกา เป็นสิทธิที่ว่าด้วยเทคโนโลยีการสร้างภาพ 3 มิติ พร้อมกับการปรับเปลี่ยนรูปร่างด้วยการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นเขาระบุเอาไว้นะครับว่าเทคโนโลยีนี้จะเริ่มจากการใช้นิ้วมือสร้างภาพแบบ 2 มิติขึ้นมาที่แท็บเล็ตก่อน หลังจากนั้นก็จะยกนิ้วมือขึ้น ระบบก็จะตรวจจับการเคลื่อนไหวและระยะห่างเหนือหน้าจอด้วย Proximity Sensor ต่อมาภาพที่เราออกแบบไว้ในแท็บเล็ตก็จะถูกสร้างขึ้นในรูปแบบ 3 มิติ และจะเซ็นเซอร์คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกายผู้ใช้งาน เพื่อให้รูปภาพเปลี่ยนไปตามที่ต้องการครับ โอ้โห แม้จะเป็นเรื่องในอนาคตนะครับ แต่ก็นับว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริงกับอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งของ Apple โดยที่ไม่เป็นเพียงสิทธิบัตรที่จดมาเพื่อการท้าคู่แข่งเท่านั้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวข้นไอทีที่เกิดขึ้นครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้า สวัสดีครับ
We were bouncing off the walls. The times that we had were the best. We can do it one more time. Be my partner.
เราก็อยากจะใช้เครื่อง
เราอยากจะเล่น TweetDeck เนี่ยผ่าน3มิติมากเลยจิ้ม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 
ใช่ใช่ค่ะค่ะใช่ทุกวันนี้ลุ้นมากเลยนะคะ
<laughs> 2มิติยังจะเอาไม่รอดเลยนะฮะ
เออค่ะ